ก็จะมาสอน วิธีการเล่นแมสซี่นะครับ ให้ปั่นโค้งยังไงให้สวยงามนะอ๋อ เป็นไรแหละทีเนี้ย โอเคนะครับผม ส่งให้แมสซี่ไป คุณปั่นโค้งๆอย่างนี้นะครับฟึบเรียบร้อยเข้าเลยครับผม เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ครับ ดูให้ดีๆนะครับ มาตรงนี้นะครับ โค้งๆเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ จะทำให้ไป5รอบนะ ไปฝึกทำกันดูนะครับ ใครที่มีแมสซี่นะครับ ไปแรงเยอะก็ได้ อ๋อ ลืมเล่นเมาส์เลื่อนลงขอโทษนะครับผม เดี๋ยวผมโชว์ใหม่นะ ไม่อยากจะขี้โม้ครับ แบบไปใกล้ๆอย่างนี้ก็ได้ ก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เข้าแล้วนะครับ ก็บอกไปแล้วนะ ที่มันหุนะครับ อย่างนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ใกล้ๆอย่างนี้ก็ได้ ประมาณระยะแบบนี้ก็ได้ครับ แรงเยอะๆหน่อย โค้ง โอ้โห ไกลเกินไปนะ มันไกลไกลเกินไปนะครับ ก็ประมาณเช่นวงนะ ถ้าแบบคุณโชคดีหน่อยก็จะ ได้นะผม ปกติเขาจะใช้วิธีการเหมือนโค้งเฉพาะตรงนี้นะ ผมจะบอกนะครับ เลี้ยวมาทางขวาตรงนี้ แต่ว่ามันทำยากนะ มา อย่างนี้นะครับ นี่ แบบนี้นะครับผม มันจะมีประสิทธิภาพมากกว่านะ หรือว่าทางนี้ก็ได้ เดี๋ยวดูก่อน ไม่เคยทำอย่างนี้นะ โป้ง อ๋อ ลืมไปตะกี้นี่ขาขวา มันต้องให้ปรับเป็นขาซ้ายนะ ไม่ใช่เป็นขาซ้ายเนาะ นี่ครับ เนี่ยดูบอลนะครับ นี่ขาซ้าย เนี่ย ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว นี่ครับปีกอย่างนี้แล้วก็ ปั่นโค้งๆโอ้โห เข้าไม่ได้นะครับ ทางขวามันไม่ ทางซ้ายมาตรงนี้ยังไม่ค่อยได้นะครับ มันทำยาก ปกติเขาจะเล่นในการแข่งเขาต้องเล่นประมาณตรงนี้นะ เนี่ยตรงแถวๆนี้ไหมนะครับผม เดี๋ยว โอ้โหเกือบออกแล้ว วิ่งสปีดอย่างนี้ ถ้าคนทำได้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับ จะโค้งๆเลยนะ แต่ทางผมไม่เคยทำผมเลยไม่ค่อยถนัดอะ มาทางเนี้ย คุยแรงเกินไหม อันนี้มันทำไม่ค่อยได้นะมันไม่ถนัดนะ ทำยากนะครับผม ลองเอาตัวอื่นมาปั่นดูอย่างตัวนี้นะครับถ้าเท้าขวานะ อะไรไม่รู้นะครับ เท้าขวาแล้วลองปั่นดู ปั่นไปทางขวา เฮ้ยปั่นลูกลอยโหดอยู่นะ ใช้ได้อยู่นะครับ ไม่ ลองไปทางนู้นดู ตัวอะไรไม่รู้ โอเคครับฟุบ โอ้โห แรงเกินนะโอเคครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ